งามอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่ หอยเชอรี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้กะดอกมันพี่น้อง โอ้ ควันไฟถืกแล้วเนาะ นี่ดอกมันเฮาจะย่าง ไปพี่น้องกินข้าว นี่ผักของเฮาเตรียมไว้ เบิ่งแน่ว่าหอยกะ ทำไม ตัวละโลยังเชื่อเป็นตัวอยู่ ใส่ข้าวคั่วค่ะ น่าแต่แซ่บนี่หอมเข้าไป โตเลย มันไม่ได้ขมเลยนะ เสียงยำกรุบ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  ต้องไม้เบิ่งโลด
เป็นอะไร ชุกกันดิบ รสชาติ
แซ่บคือกัน กันผู้มัก
มันก็แซ่บเลย เจ็บบ่ เห็นก่อน นี่
ยังขายกินเลย
ค่ะ สบายดี FC เมิดสุคนเด้อ ตอนนี้เที่ยงแล้วก็หิวข้าวหิวน้ำ แล้วก็พาเดี๋ยวจะไปหาเฒ่ามาลาบพี่น้องเอ้ย หาอันเพิ่นเว้าเฒ่าอ้อ แล้วจะไปหา ก่อนไปหาเฒ่าก็เฮามาเอามาลิ้นไม้ก่อน เพราะว่าเฮาขอเห็นตามทางแล้วเฮาขอนำเพิ่นแล้วจะไปเอาเฒ่าเลย ไปจักได้หรือบ่เฒ่ากะ หาเพิ่นว่าเสืออ้อหลายอยู่ ลองไปเอามาลิ้นไม้ก่อน ไม้ก็สูงคักขนาด ค่อยสุดแสงตา เขาว่าจะปีนขึ้นนี่ หาจักปีนได้อยู่ คันปีนไม่ได้ก็เอาแถวนี้แหละพี่น้อง เอาแถวต่ำ ดอกมันพี่น้อง ดอกมันก็กินได้เด้ เผาไฟแล้วก็ เผาไฟ หรือว่าย่างเอาก็ได้เนาะ ย่างอัน เอาไม้ปิ้งมาหนีบหนีบหนีบแล้วก็ย่าง เก็บเอาก่อนค่อย ย่างกินมันก็แซ่บ เนี่ย มันก็หลายอยู่เลยนี่ นี่พอไอ้ต้นมาพอดีขึ้นเฮอ แม่นอยู่ได้เห็นว่ากะ ขึ้นได้อยู่บ่ โอ้ สำลีงเนาะ ปาดไวขนาดแป๊บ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 โลด อ้าว แม่แม่น เอ้า อ้าว แม่แม่นี่ หาบันเย็บอีก นี่ถึงบ่ ปาด ความสูงแต่ปีนขึ้นไม่ได้ บิทุช้ำนะ บิทุช้ำ นี่ได้แล้วสักพักหนึ่ง อ้าว สลา สลา มันมีรถมันค้างนะ อู้ เสียงรถจักรลุงเพิ่นก็จะไปพี่เลยเด้อ ค้าง แก่แล้วพี่จักร เขาเพิ่นว่าหยิกเฮาอยู่น่ะ ได้ ตัวเลิกแก่นะ หยิกเบิ่งหน่อยหั่น หยิกได้อยู่ เป็นพอดี นี่ตอนนี้เฮามาเยอะฮอดอัน มองเอาเฒ่าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ป่าบอนนี่งามอะเลย บอนนี่กินได้ได้ บอนนี่ได้ อัน อ่อมเฮาคืออ่อมผักขี้เหล็กนี่ล่ะ อ่อมยอดอ่อนๆ มันนี่ นี่แบบนี้เลยพี่น้อง นี่ อ่อมแบบนี้ เอามืออ่อม เสิร์ฟอันกระดูกหมูพี่เลยนี่ แซ่บได้ นี่ อันเลิกก็เป็นอาหารหมดแถวบ้านเฮานะ เอาไม้นี่นะไปกิ้วเอาก็ได้ นี่หักไม้ยำเหม็น หักไม้ยำเหม็นไปกิ้วเฒ่า พี่เลอผัดพาเดี๋ยวเอาแซวๆ อันนี้นะมาก่อนหมู่ป้อนโพกนี่นะ ปาดโต
กินมื้อนี้น่ะ
กินเดี๋ยวนี้เลยเหรอ กินเดี๋ยวนี้บ่ เด้อ นาปฏิผักขี้ควายน้อยนั่น โอ้ ขี้ควายน้อยคือแล้วอันนี้กัน
งามอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่ พี่น้อง เขาเสื้อแขนยาวก็มีเสื้อแฮมขนาดโลด มื้อเลยกับสาวแลบ้านนาอยู่แลตื่มแล้วพี่น้องเอ้ย คอย ว้าย ปิงมา คือมาทางนี้นะปิง โอ้ย เอามาทอดกินมาสิโอ้ย โอ้ย สาวแลบ้านนาสิแลตื่มแล้วเนาะ บาดนี้เนาะ มันก็แลอยู่แล้ว มันแลแน่พี่เลย
โจ้โจ้ก็วุ่นวุ่นเลยแหละนี่
นี่ค่ะ ปั้นแบบนี้พี่น้อง งามเลย ข้าวใหม่ หาตองเสื้อก่อน นี่ วิธีเอาก็ได้ พี่น้อง ได้ไปหลาย สามปั้น นี่ทางนี้ได้หลาย ป้าแบ่งเฮอบ่นี่นะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ป้าตัวได้บักหลายๆ คือเอาเป็นแท้วะ นี่ เบิ่งชาวชิท่าได้หลายช่ำเลย ว้าว หลายเติบเลยนะ นี่อัน เอาเท่าเอาไปเลยแล้วก็พาเดียว หลายคนเพิ่นเว้าเยาะ สะซ้อนคือทาครีมมออยู่หูดัง แบบทาครีมมออยู่แก้ม โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ได้ฮักษาเจ้าของ มันก็เลยเห็นครีมมอจับหน้า มันก็เลยเอ้อหยะนี่นะ เอ้อหยะเลย อันถ้าได้เงินได้คำก่อน ยังหาบำรุงผู้เจ้าเนาะ เดี๋ยวตอนนี้พาเดี๋ยวเมือก่อน อยากกินข้าวแห้งแล้วพี่น้อง ตอนนี้แม่นบ่เที่ยงละ เที่ยงกว่าๆ ละ ตอนเฮามาเนี่ยก็ 11 โมง ไปพบเดี๋ยวอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ตายแล้ว มาฮอดเฮือนแล้วก็บ่มีฮอดอันลาบเสื้อเท้าพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจะไปหาตึกปลาอยู่ อันนี้อยู่ห้วยนี่ ห้วยแคมเฮือนนี่ดอก เดี๋ยวไปตึกปลา เบิ่งมันละได้บ่ คันบ่ได้ก็ลาบเสื้อหอย ลาบเสื้อหอยนั่นแหละ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้ปลา มันจะมีโน่ มีแต่หอยนะ เดี๋ยวไปตึกปลาเบิ่งก่อน นี่ปลาเฮาก็ได้หน่อยหนึ่ง ไปตึกข้าวนึงละ ย่านอันนั้น อยากกินข้าวแห้ง ปลาขมนน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ก็พอได้เสื้ออยู่แล้วนี่ เฮาเอามา เฮาก็ต้องล้างก่อน ล้างมันมีขี้เยื่อขี้ยองนำแน่ ນີ້ເຮົາຈະລ້າງສອງນ້ຳພີ່ນ້ອງນີ້ ຢ້ານນ້ຳດຽວ ຢ້ານຂີ້ເຫຍື້ອມັນມີອອກໝົດ ນີ້ເອົາສອງນ້ຳ ລ້າງສອງນ້ຳໂລດ. ອັນນີ້ເຮົາຕົ້ມຫອຍເຊີຣີຊື່ນຳນີ້ ກຳລັງພົດ. ອັນນີ້ຜັກເພິ່ນກໍຕຽມຮຽບຮ້ອຍລະ ສາວໄລພອນເພິ່ນໄດ້ມາລາບ ມີຫົວຈິກເຄີແດ່ ຫົວຊິງໄຂ່ຫັ້ນລະ
ຫົວຈິກເຄີ ມະເຂືອ
ມະເຂືອ ມະແຫ້ງມີໆເນາະມື້ນີ້ນະ. ເຖົ້າເຮົາຍັງໄດ້ພັກຢູ່. ປາກໍໄດ້ປະມານ 10 ໂຕ ເບິ່ງ ຄ່ອຍນັບເບິ່ງ ປາກໍໂຕໃຫຍ່ໆທັງໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 12 ໂຕ ໂຕໃຫຍ່ໆທັງໝົດ ໂຕລະໂລ ໂຕລະໂລເດ້ປາຂ້ອຍນີ້. <laughs> ຫອຍເຊີຣີມີແຕ່ໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝໍ້ເຮົາກໍໂພດພໍດີ. ປາຂ້ອຍໂຕລະໂລ ໂຕລະໂລ ບໍ່ເຊື່ອຫຼາຍກໍແລ້ວປາກະ. ເຮົາໂລະໃຫ້ມັນສຸກກ່ອນຈັ່ງອັນນະ
ນ້ຳມາລານະ
ນ້ຳເຮົາມາຮ້ອນໆ ແລ້ວກໍໂລະເລີຍ. ເຂຽວໆ
ອີກນະ ອີໝາ ໄປອີ ເອົາໄປແລ້ວ ເປັນໜ້າເຈົ້າເພິ່ນນະ
ຮ້ອນຂະໜາດ.
ເອົາບໍ່ຫອຍນີ້ນະ
ຫອຍເຊີຣີ ເຂົາເວົ້າອັນທີ່ອັນ ເຂົາເອີ້ນອະໄລວະ ເຄັດລັບຂອງກິນຫອຍເຊີຣີຄືເອົາຕາມັນອອກ. ເພິ່ນວ່າຄັນບໍ່ເອົາຕາມັນອອກ ມັນຈະເມົາຫອຍກໍໄດ້.
ໄຂ່ມັນເດກິນໄດ້ບໍ່?
ກໍເລີຍ ນີ້ຄືອັນເຮົາທີ່ເອົາອອກມາ. ໂອ້ຍ ຮ້ອນ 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 ຮ້ອນ. ກິນແລ້ວບໍ່ນະ? ລືມຈີ່ມັນລິນໄມ້ລະຍອດເອີຍ.
ຫຼາຍໆເດ້.
นี่ผักของเราเตรียมไว้ เบิ่งแน่ว่าหอยกะ เห็นแต่ผักนี่บ่ มีผักมีหอยหลายแซ่บเลยเนาะยอด ปลาตัวปลาเพิ่น มีชื่อบ่ปลา ชื่อแล้วบ่
เจอแล้ว
ชื่อเป็นโตบ่
เจอเป็นโต มันใหญ่โพด
ชื่อเข้าไหม โตละโลยังชื่อเป็นโตอยู่ ใส่ข้าวคั่วค่ะ แต่แซ่บนี่หอมเข้าไป ไปพี่น้องไปกินนำเดียวเด้อ นี่เฮามาจี่หมากลิ้นไม้ก่อนนี่ ทีเด็ดของเฮาคือหมากลิ้นไม้ ถ้าหมากลิ้นไม้ก่อน ไปกินก่อนก็ได้ นี่ อันนี้กะดอกมันพี่น้อง โอ้ ควันไฟถืกแล้วเนาะ นี่ดอกมันเฮาจะย่าง ย่างให้มันสุกละ เดี๋ยวเฮาไปอันนั้นก่อน ล้างหมากลิ้นไม้ก่อน ป้ามือค่อย ลิ้นไม้เฮาก็เอาค่านี่ละ เพราะว่าย่านกินมีเมิดเนาะ คนมันน้อย สองสามคนกิน โอ้ ฮ้อน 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 นี่ เอาประมาณนี้พี่น้อง พอประมาณนี้ มันยุบ นี่ โอ้ ฮ้อน ฮ้อน นี่หมากลิ้นไม้เฮากะแล้วละเด้ ไปพี่น้องกินข้าว กินแล้วบ่นี่
กินแล้ว ได้หลายแล้ว
ได้หลายคำแล้ว
ได้หลายคำ
หมากลิ้นไม้มาตำหลัง เช้ากินมื้อได้ เช้าอิ่มปะ หอย ฟังถึงยำหอย มีผู้ลงมากินข้าวนำ ป้าเฮ็ดเป็นตอนเลยวะนะ หมากลิ้นไม้
ครับ
โอ้ย คักขนาด
ขมอำลำ แบบมันขมแห้ง
มีเผ็ดบ่ มีเผ็ด เอามาคิดมากัดโลด แซ่บ
มา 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 กินลาบเทา
กินก่อนเจ้าของเลย
นับมาใช่ไหมเนี่ย
มาเด้อ กินข้าวเด้อทุกคน นี่หมากลิ้นไม้
หมากลิ้นไม้กับลาบเทา
คักเลย
มันมีหลายคนมากิน
กินหลายคนยังแซ่บ
บางทีก็จ้องเอาด้านนั่นเป็นดี
เออ งู
บ่อยากแล้วนะ
เก่าอยู่
เอาได้10 คำได้คำหนึ่ง ยอม
ไปกินอยูเฮิร์นมันนะแม่แบบนั้นนะ สุดให้สุดให้แบบเธอเราเธอ มันเก่งใจอีกอะ
เพลงนะ
อย่าลูกมัน
ตอบ
ปีงมหอยนะ
กินบ่ลูก
ไม่ได้ไม้นะกะนั่นเม็ด
กินบ่
บ้าไม่ได้ไม้
แซ่บแซ่บครับ
มันบ่ละขมเลย
เอาหลานเนาะ เนี่ย บาง
กินน้อย
ดิบก็มีอยู่อ่ะบ่ดิบ รักดิบก็แซ่บเลย
กระโลบกระโลบเพิ่มมาขม เอ้ยอีนุชนะไปเอา จะกินอันดิบ
ปัดทิพย์
เฮ้ย เข้ม
ที่อันนั้นยังมัน
เอามาจะใช้
เข้มชุ่ม สุกหมดแล้วพี่น้องเฮาเอาอันดิบๆมาเลยนี่ กินโชว์เลยมันไม่ได้ขมเลยนะ เสียงยำกรุบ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  ต้องไม่เบิ่งโลด
เป็นอะไรชุกกันดิบรสชาติ
แซ่บคือกันกันผู้มัก
อันดิบมันจะคิวๆจักหน่อยเนาะ
อืม
อันชุกมันแซ่บกว่า
มันอยากมันๆนะตัวดิบ
แม่ ลองหน่อยยัด <laughs> แซ่บได้ เฮ้ยเลิกกินไอดิบนะ
ลองกินเบิ่ง
ซอยอันดิบ
แซ่บเยอะเลย
นี่ลองอันดิบพี่น้องนี่ ลองอันดิบ ครับลูกก็ มันก็แซ่บเลย เจ็บบ่ เห็นก่อน นี่
ยังขายกินเลย
อันนี้คือดอกมันเนี่ยเฮาดอกมันเฮากิน กินกับ อันนี้
อีนะ
พลึงพังพังพลึงพังพัง
จำนี้ก็พอแล้วนะ มาขอบใจเด้อเด้อ
บีอิ่มจัง
พองงานนะอิ่มมันประมาณลุง
อิ่มแล้วอิ่มแล้วกินพอหอมปากหอมคอ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยอิ่มมีทางสำคัญนะ
ลองคุย อันนี้มันกับมันไปอีกแบบนึง แซ่บไปอีกแบบนึง แซ่บ หอย ไม่ตัวหอยทั้งหมดรับทำ กับ ครีมไหมยัง ล้างแล้วบ่ ครีม หอมไหมครีม ดอกมัน
เรียกว่าควายน้อยค่ะ มันห้ามบ่
บ่พี่แดง
ดอกมันเนาะ คัก กินกระดอกมันก่อน มาเอามันยังครับ
อยู่เชื่อต้นเลยนี่นะ